ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่องของ RYU5G นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Farming Simulator 2023นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะเป็นคลิปสั้นๆนั่นเองนะครับที่จะมาสอนวิธีการนะที่มีหลายๆท่านนะคอมเมนต์เข้ามาว่าเราเนี่ยนะครับควรจะต้องไปเติมน้ำมัน เติมพวก ปุ๋ยหรือว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะไปเติมได้ตรงไหน นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมา ทำการวิธีสอนวิธีการแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยนะฮะจะต้อง ไปตรงไหนกันนะฮะง่ายๆเลย เดี๋ยวทำตามวิธีนี้กันเลยนะครับว่า มันเป็นอะไรที่แบบง่ายมากอะไรอย่างเงี้ยนะ ฮะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับผม อย่างแรกเลยเนาะตอนนี้เนี่ยนะฮะให้เราดู ไอคอนด้านล่างกันก่อนนะฮะที่เป็นรูปเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปุ๋ยเนี่ยนะครับผมมันก็จะมี ในส่วนของอัตราการลดลงใช่ไหมเราต้องการเติมละ ในส่วนของน้ำมันด้านบนที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็ต้องการเติมเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ ให้เรามาที่บ้านของเราเลยเสียงอาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนั่นเองนะช่วงนี้ อากาศมันไม่ค่อยดีอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย นะฮะก็ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเสียงผมอาจจะเป็นเปลี่ยนไปนะแต่ก็ยังคงเป็น RYU5G เช่นเดียวเช่นเดิม เข้ามาตรงนี้นะฮะจะเป็นรูปแท้งอย่างนี้เลย นะครับ มี Radiant นะยี่ห้อของมันนะครับเข้ามาที่ จุดโฟกัสนั่นเองนะครับมันจะขึ้นประโยคเตือนขึ้นมานะฮะเป็นประโยคแจ้งเตือนขึ้นมาบอกว่า you can buy seeds นะครับแล้วก็ บอกว่าเนี่ยคุณสามารถนะที่จะซื้อเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับพร้อมกับ เติมปุ๋ยนะฮะได้ที่แท้งตรงนี้นะครับขยับเข้ามานะถ้ามันยังไม่ ขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกด้านขวาล่างนะ ให้ขยับเข้ามาเรื่อยๆนะสมมติถ้าเราไม่เข้ามาไม่ถึงจุดใช่ปะมันจะไม่มี เครื่องหมายถูกแต่ถ้าเราเข้ามาใกล้ปั๊บเนี่ยเราก็กดได้เลยปั๊บนี่ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับ มันจะถามเราว่า คุณต้องการที่จะเติมปุ๋ยใช่ไหม เรากดสตาร์ทเลย มันก็จะคิดเงินเราไปนะครับตามจำนวนลิตรที่เราได้เติมไป นะครับลบไป 1,300 เหรียญ เต็มถัง ทีนี้ถ้าเราขยับเข้าไปอีกครับ ขยับเข้าไปอีกปั๊บเรากด ปั๊บเนี่ยมันก็จะถามเราว่า คุณต้องการที่จะเติมไซโล ตรงนี้เนี่ยนะครับในการดาวน์โหลดในการโหลดเข้าไปเนี่ยนะฮะในการเติมเข้าไปเนี่ย ในพาหนะเนี่ยเป็นเมล็ดพันธุ์ใช่ไหม คุณก็กด start ได้เลยนะครับเห็นไหม seed เนาะ seed เติมไปเลย มันก็จะหักเงินเราไป แค่นี้ครับเป็นอันเรียบร้อยนะ คือมันจะมีทั้งหมด2จุดด้วยกัน นะครับจุดแรกเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นปุ๋ยนะจุดที่2เนี่ยมันจะเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับให้ขยับเข้ามาทั้งหมด2จุดด้วยกันถ้าหากว่า ที่หว่านเมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ยนะครับมันมีได้ทั้งแบบ ทั้งปลูกด้วยเอาไว้ปลูกด้วยเอาไว้ใส่ปุ๋ยด้วยโอ้โหอันนี้มันจะแรงไปไหนวะเนี่ย โค้งทีไรนี่คือแหกโค้งทุกรอบ อ่ะคันนี้มันแรงสุดแล้วไง600เฮ้ย60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะโอเคทีนี้เราต้องการเติมน้ำมันนะ ให้มาตรงนี้ นี่ ปึ๊บนี่เลย มันจะถามคุณเลยYou can refill your vehicle here นะคุณต้องการเติม ใช่ไหม เราต้องการเติมเป็นเบนซินหรือว่าดีเซลนะเกมนี้ไม่มีเบนซินมันมีแค่ดีเซลนะ ก็กดจัดการไป นี่เลยเติมน้ำมันนะฮะลิตรอยู่ประมาณ29 บาท ต่อลิตร โหแล้วประเด็นคือ แล้วคุณคิดดูแล้วกันว่าเติมในแทรกเตอร์เนี่ย เมื่อกี้ผมมี 59% ใช่ไหมอันนี้เติม 100% คิดเงินเท่าไหร่โคตรจะแพง390 เหรียญนะ อันนี้คือน้ำมันผมเต็มรอบเลย นะครับทำไร่ก็ยาวๆฮะเติมครั้งหนึ่งทำไร่ได้เป็นปีฮะ ในส่วนของเกม นี่คือวิธีการง่ายๆนะฮะในการเติมน้ำมันเติมปุ๋ยแล้วก็เติมเมล็ดพันธุ์นั่นเองนะครับเอาใจทุกคนนะฮะเอาใจทุกคอมเมนต์นะใครมีปัญหาอะไรสอบถามเข้ามาเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะครับยังไงฝากกดครับ <laughs> ยังไงฝากกดติดตาม Subscribe กับช่อง RYU5G กันด้วยนั่นเองนะครับผมก็ฉลองนะ 4,000 ซับแล้วนะรู้สึกขอบคุณทุกๆคนเลยที่กดเข้ามาเป็นกำลังใจให้จะไม่ลืมพระคุณนี้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม โหนี่ยังคืออย่างหล่อเลยนี่ คือตัวนี้นี่ชอบสุดแล้วนะ ชอบลองมาจากจอห์นเดียเลย ถามมากันเยอะๆนะครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรเล่นไม่ได้ติดขัดตรงไหนนี่ท็อปนะครับเดี๋ยวทำคลิปให้ดูกันไปเลยเนาะ